สวัสดีครับพบพ้อกับสังวาลงานปั้นเนาะครับมื้อนี้ก็ได้มาส่งสการอาม่าเนาะอยู่บ้านหนองแสง มื้อนี้พาท่านผู้ชมมาชมพญานาคใหญ่เนาะครับเนาะ อลังการครับอยู่ที่วัดป่า วัดป่าหนองแสงแสงเนาะครับเนาะ คืออลังการครับ ตัวงามตัวใหญ่เนาะ ครับ สีเกต เป็นนิ่นเนาะครับเนาะเป็นคล้ายๆคือปีกแมงภูเนาะครับงามสวยงามครับ สวยวิจิตรอ่อนซ้อยเนาะครับเนาะสวยงาม ครับขณะนี้อยู่วัดป่า วัดป่าหนองแสงเนาะครับเนาะ ครับ ส้มพญานาคเนาะพญานาค ปางนาคปกเก้าเสียน ครับส้มเดี๋ยวรอมกันครับ เมื่อนี้ก็ตีผ้าท่านผู้ชมมาลุ้นตัวเด็ดน้ำกันคือเก่าเนาะครับ เพราะว่า มื้อนี้ มาทรงสการเนาะ ผู้อ่านประวัติของ แม่ม่าเนาะ คืออ่านไปก็ ไปบอก อายุ บ่ถือตามตามอายุเพิ่นเนาะ เกินอายุไปอยู่ สี่โตเนาะครับห้าโตเกินอายุไปอยู่ห้าโต ครับเดี๋ยวแอดก็จะได้บอก อันนี้ก็คือพระเจ้าปางสายญาติเนาะครับเนาะ ทั้งสององค์ เดี๋ยวแอดที่บอกเนาะตัวเด็ดตัวใดงวดนี้เนาะ คือเพิ่นอ่านไปก็คงที่เป็นตัวนั้นเนาะผู้ใดก็ว่าที่เอา ตัวนั้นหมดเนาะตัวที่ ลูกหลานเพิ่นอ่านประวัติเนาะ คืออายุ คือผู้อ่านนั่นเพิ่นไปเพิ่มขึ้นหา หาหาแต้มเนาะ คือปกติก็ บ่ถึงปานนั้น ครับมื้อนี้ก็ติมาบอกตัวเด็ดผู้ใดก็ว่าคงที่ออกตัวนั้นเนาะ ครับส้มผลไม้หมากไม้เนาะ อันนี้หมากอันใดก็บ่ฮู้เนาะเป็นหมากมันม่น เป็นหมากมันม่นเนาะท่านผู้ชม ดอกกระดอกสีงามเป็นหมากมันม่นเนาะ เมื่อนี้พระข้าข้าท่านผู้ชมมาชมพญานาคใหญ่ ครับ พญานาคอยู่วัดป่า หนองแสงเนาะครับเนาะ พญานาคอยู่วัดป่าหนองแสงผู้ใดบ่เคยเห็นก็มาชมเด้อครับเด้อ อลังการเนาะครับเนาะ พญานาคใหญ่ คือตัวเด็ดเนาะครับเนาะคือ เตรียมมาฝากท่านผู้ชมมื้อนี้ก็คือ อายุของเพิ่นนั่นก็ หกสิบเอ็ดปีเนาะครับ หกสิบเอ็ดปี แต่ ลูกหลานอ่านประวัติอายุเนาะ เพิ่นเพิ่นว่าหกสิบสี่ปีว่าซั่น หกสิบสี่จังได๋สันคนผู้ฟังได้หลายคนเนาะเห็น อยู่ติดฝาโลงข้างโลงอยู่กับว่าหกสิบเอ็ดเนาะ มาบอก จังใดยังว่าหกสิบสี่ว่าซั่น มันคือเข้ากันกับเลขมาจากตะหันตะหนีเนาะตามเขาเจ้าว่าเลขมาจากหันจากหนีตัวดังๆเนาะเขาเจ้ากับ มาลุ้นนำกันว่าหกสี่เนาะครับเนาะ ว่าหกสี่งวดนี้ครับท่านผู้ชม มาลุ้นนำกัน เมื่อนี้มาฝากท่านผู้ชมเนาะ เพื่อเป็นแนวทางถ้าหากท่านผู้ชมสนใจ ถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนี้แล้วครับเด้อ เพื่อที่บ่ได้พลาดในคลิปต่อไปเนาะ ช่องสังวาลงานปั้น ครับ เมื่อนี้ก็พาท่านผู้ชม มาส้มพญานาคเก้าเศียรเนาะ ที่วัดป่า หนองแสง วัดป่าหนองแสงเนาะ ครับด้านหลังของหลวงปู่เนาะ ด้านหลังของหลวงปู่ ครับ ต้นอันนี้ก็บ่ฮู้ชื่อเนาะครับเนาะ เป็นดอกก็ดอกงามงาม เป็นดอกเนาะ เป็นดอกจากเงาขึ้นไปเนาะ ครับ พญานาคเจ็ดเศียรเก้าเศียร อันนี้ก็คือปางนาคปกเนาะครับเก้าเศียร ครับอย่าลืมนะครับเด้อแอดก็บอกเพื่อเป็นแนวทางเนาะหากท่านผู้ชม อยากลุ้นก็มาลุ้นนำกันหกสี่เพิ่นว่าเนาะ อ่านประวัติผู้ไหว้ส้นว่าปกติก็อายุเพิ่นหกสิบเอ็ด แต่มาอ่านเพิ่มเป็นหกสิบสี่เนาะ ผู้ใดก็ว่าบนเพิ่นที่บอกเลขบอกว่าซั่น ผู้ใดก็ว่ากันทุกๆคนเนาะ หกสี่ครับมาลุ้นนำกันครับหกสี่ งวดนี้เนาะแอดก็บอกเพื่อเป็นแนวทาง ส้ม ส้มเจ็ดเนาะครับเจ็ดงาม เจ็ดงามครับเนาะครับเจ็ดเจ็ดงาม ครับ พญานาคเจ็ดงามครับ พญานาคแพงพานเนาะ ครับจะลืมนะครับเด้อ หกสี่เนาะงวดนี้หกสี่ เพิ่นบอก ผู้อ่านประวัติของผู้ไหว้สด ปกติก็หกสิบเอ็ดปีเนาะแต่เพิ่นมา อ่านว่าหกสิบสี่ว่าซั่น งวดนี้อย่าลืมอย่าพลาดครับอย่าลืมอย่าลืมอย่าพลาดงวดนี้ หกสี่เนาะแอดก็มาบอกเพื่อเป็นแนวทาง ถ้าหากถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนี่นะครับเด้อ ที่บ่ได้พลาดในคลิปต่อไปเนาะช่องสังวาลงานปั้น ขณะนี้ก็อยู่วัดป่า บ้านหนองแสงเนาะครับเนาะ วัดป่าหนองแสง ครับดอกไม้งามเนาะ ครับดอกงามแต่เป็นหมากมันๆเนาะครับหมาก หมากคือตอหั่งตอ คือหั่งแม่นอนเว้นนี่เนาะ หั่งตอนี่ หมากเนาะแต่ว่าที่กินได้หรือบ่ได้บ่ฮู้เนาะหมากงาม ต้นอิหยังก็บ่ฮู้จักเนาะ ต้น ครับนี่ก็คือพญานาคเนาะครับ เกล็ดเกล็ดงามเนาะครับเนาะ ครับพาท่านผู้ชมส้ม ครับขณะนี้มาส่งสการ แม่ม่าเนาะ อายุเพิ่นหกสิบเอ็ดแต่ผู้อ่านประวัติว่าหกสี่เนาะ เมื่อนี้ก็มาลุ้นน้ำกันครับ มาลุ้นน้ำกัน ครับช่วงนี้ก็คือพระ พระพุทธองค์พระพุทธรูปเพิ่นเนาะมีแต่องค์งามๆเนาะ มีแต่องค์งามๆครับ ที่วัดป่า บ้านหนองแสงเนาะครับ อย่าลืมนะครับเด้อแอดก็บอกเพื่อเป็นแนวทางเนาะ อายุเพิ่นก็คือหกสิบเอ็ดนั่นละแต่ ผู้อ่านมาอ่านหกสิบสี่เนาะ งวดนี้เฮาก็มาลุ้นน้ำกัน หกสี่แล้วครับหกสี่งวดนี้ หกสี่อย่าลืมอย่าพลาดเด้อครับหกสี่เด้อ แอดก็เอามาบอกเพื่อเป็นแนวทางเนาะ นี่ครับพระหลายองค์เนาะครับ ครับสุดท้ายนี่ขอให้ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคโควิดเด้อครับเด้อ ลำลำไปรวยถือเลขถือหวยนำกัน งวดวันที่สิบหกมิถุนายนเนาะ อย่าลืมนะครับเด้อหกสี่ อย่าลืมหกสี่ครับ ท่านผู้ชมมาลุ้นนำกัน ครับ ขอให้ลำลำไปรวยสุขีสุขังสตังเต็มท้องเต็มไทยเต็ม เหลือใส่เหลือสอยวิทย์หนีวิทย์สินเนาะครับเนาะ ขออย่าให้เก็บอย่าให้จนอย่าให้ต่ำกว่าคนอย่าให้จนกว่าไผเพิ่นว่าเนาะ สวัสดีครับ